กองเชียร์ของทีมเมืองทองยูไนเต็ดกำลังสร้างความรำคาญให้กับสมาคมในเกมที่แพ้การท่าเรือ เอฟ ซี กองเชียร์ได้ร้องเพลงด่าสมาคมและยังโยนระเบิดปิงปองอีกด้วย คณะกรรมการวินัยและมารยาทได้ตัดสินใจลงโทษหลังจากการสืบสวนที่เกิดขึ้นหลังเกมสำหรับกรณีนี้ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ การด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย หลังจากการแพ้ในเกมนัดนี้กองเชียร์ของเมืองทองยูไนเต็ดได้ร้องเพลงด่าสมาคมด้วยถ้อยคำที่ไม่เหมาะสม คณะกรรมการจึงตัดสินใจลงโทษทางการเงินให้กับสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดจำนวน สี่หมื่น บาทตามระเบียบว่าด้วยการลงโทษบทที่สามหมวดที่สองข้อ สี่จุดหนึ่ง วรรคสองนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่สโมสรนี้กระทำความผิดในส่วนนี้ ในฤดูกาลนี้จึงได้รับการปรับโทษเพิ่มอีก สองหมื่น บาทโดยรวมโทษปรับเงิน หกหมื่น บาท การกระทำไม่เหมาะสมในสนามกองเชียร์ของเมืองทองยูไนเต็ด ยังโยนระเบิดปิงปองออกมาหนึ่งลูกขณะที่รถบัสของกองเชียร์กำลังออกจากสนามคณะกรรมการจึงตัดสินใจลงโทษ ให้กับสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดจำนวน หกหมื่น บาทตามระเบียบว่าด้วยการลงโทษบทที่สามหมวดที่สองข้อ สี่จุดสาม แต่ที่น่าสนใจคือการกระทำของกองเชียร์เหล่านี้อาจมาจากความทุกข์จากการแพ้หรือความโกรธที่สมาคมซึ่งก็เป็นประเด็นร้อนในวงการกีฬาทำไมกองเชียร์ถึงต้องกระทำเช่นนี้ความคิดเห็นของคุณเป็นอย่างไร มีคนเห็นว่าการลงโทษด้วยเงินอาจไม่ได้แก้ปัญหาในที่สุดแต่ก็มีคนเชื่อว่าการลงโทษเป็นการสอนให้เข้าใจผลกระทบของการกระทำผิดคุณคิดว่าการลงโทษนี้เป็นเรื่องยุ่งยากหรือเป็นการแก้ปัญหาที่เหมาะสม